สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ คุณครูฝ้ายจะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ การทำงานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์อาจมีข้อผิดพลาดขึ้นได้นะคะทำให้การทำงานไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ข้อผิดพลาดนี้อาจพบตอนนำโปรแกรมไปใช้งาน หรืออาจพบระหว่างการเขียนโปรแกรม ถ้าพบว่าโปรแกรมทำงานไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะ เราอาจตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่ง แล้วแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวครูนะคะจะมายกตัวอย่างให้หนูๆได้ดูกันนะคะ การทำกิจวัตรประจำวันของนักเรียนให้นักเรียนหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม การทำกิจวัตรประจำวันของนักเรียนคนนี้ค่ะอ่ะ มาดูกันที่ตารางนะคะลูก <coughs> นี่ค่ะ หนึ่ง เขาบอกว่าตื่นนอน อ่ะ ดูตามไปเลยนะคะ สอง แปรงฟัน สาม เข้าห้องน้ำ สี่ แต่งตัว ห้า รับประทานอาหาร หก อาบน้ำ ดูดีๆนะคะลูกนะ เจ็ด ไปโรงเรียน แปด ออกกำลังกาย เก้า เข้านอน อันนี้ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของนักเรียนคนนี้นะคะ จากการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดจากโปรแกรมกิจวัตรประจำวันนี้จะเห็นข้อผิดพลาดของโปรแกรมคืออ่ะ ควรจะอาบน้ำก่อนแต่งตัว อ่ะ และทานอาหาร อ่ะ มาดูกันค่ะ นี่ หนึ่ง เขาบอกว่าตื่นนอน สอง แปรงฟัน สาม เข้าห้องน้ำ สี่ มาแต่งตัวเลยได้ไหม อ่ะ ไม่ได้ค่ะ มาแต่งตัวเลยไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลย อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ ว่าเราได้ทำตามขั้นตอนหรือข้ามขั้นตอนข้อไหนไปบ้าง อ่ะ อันนี้ก็คือการยกตัวอย่างค่ะ อ่ะ ครูก็จะมาพูดถึงข้อผิดพลาดของโปรแกรมจะเรียกว่าบั๊กนะคะลูกนะ นี่นะคะ แต่ละโปรแกรมเขาจะเรียกไม่เหมือนกันลูก แต่อันนี้ครูก็ยกตัวอย่างให้หนูฟังนะคะว่าข้อผิดพลาดของโปรแกรมจะเรียกว่าบั๊กค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ วิธีการหาข้อผิดพลาดเรียกว่าการดีบั๊กค่ะ อ่า ค่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะคะลูกนะ การตรวจสอบคำสั่งขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะคะ ซอมบี้ต้องเดินทาง ไปเก็บดอกทานตะวันแต่โปรแกรมที่เขียนเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดนักเรียนจะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไรอ่ะมาดูกันนะคะ จากที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่คุณครูให้หนูเข้าโปรแกรมเว็บไซต์ อ่าของโค้ดนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของการเขียนโปรแกรมนะคะลูกนะอ่ะมาดูกันว่า หน้าตาการเขียนมันเป็นยังไงเนาะอ่ะเมื่อเรียกใช้งานอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกเลย อันนี้ขั้นตอนคำสั่งนะคะทำซ้ำสี่ครั้งอ่ะดูจากภาพนะลูกนะดูเปรียบเทียบไปด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็ทำตรงนี้เนาะแล้วเราก็ลากช่องมาใส่นะคะ ไปข้างหน้าอ่ะแล้วมันก็จะมีให้หันซ้าย แล้วก็ทำซ้ำอีกห้าครั้งนะคะ แล้วก็ไปข้างหน้าอ่ะมาดูกันลูก ดูตัวซอมบี้นะคะลูกนะ ทำซ้ำสี่ครั้งคือเดินไปข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วพอทีนี้หันไหน หันไปทางซ้ายทางโปรแกรมเขาบอกว่าให้หันไปทางซ้ายเหรออ่ะเราเราก็ทำตามเขานะลูกอ่ะหันไปทางซ้ายมันก็จะไปทางนี้อ่าอย่างนี้นะ แล้วทำซ้ำอีกห้าครั้ง เลยไปนู่นเลยลูก หนึ่งอันนี้ครั้งที่หนึ่งละ เขาหันไปทางซ้ายนะอันนี้ครั้งที่หนึ่ง อันนี้ครั้งที่สองสามสี่ห้าอ่ะตรงกันข้ามกับทางที่ เขากำหนดให้เดินไปหาทางตะวันใช่ไหมอ่าใช่อันนี้ก็จะเป็นข้อผิดพลาด ที่เกิดขึ้นนะคะของ คำสั่งของโปรแกรมนะคะลูกก็ทำให้ซอมบี้เดินไปไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะลูกนะ ค่ะมาตรวจสอบข้อผิดพลาดของคำสั่งกันนะคะอันนี้คำสั่งอันนี้นะคะก็จะเป็น คล้ายๆกับคำสั่งหน้าที่แล้วที่คุณครูได้ ทำการเดิน ให้ดูนะคะลูกนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่แก้ไขแล้วมันผิดพลาดตรงไหนอ่ะมาดูกัน นี่ตรงที่เขาวงเลยนะคะลูกนะนี่นะ ที่คุณครูหันซ้ายให้หนูดูเมื่อตะกี้นี้มันจะทำให้หันไปอีกด้านหนึ่งที่โปรที่ตัวโปรแกรม ที่ตัวซอมบี้อะนะคะไม่สามารถเดินไปได้นะคะลูกนะที่ถูกต้องมันควรที่จะหันขวา อ่า ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ลองย้อนวิดีโอกลับไปอีกนิดนึงนะคะลูกนะ ที่เขาบอกว่าให้หันซ้ายอ่ะที่คุณครูลองหันซ้ายแล้วคือทะลุออกไปนู่นเนี่ยอ่ะ ตามความจริงข้อที่ถูกต้องคือควรหันขวาค่ะ แล้วก็ทำซ้ำไปอีกห้าครั้งก็จะเจอดอกทานตะวัน อันนี้ก็คือโปรแกรมที่แก้ไขแล้วนะคะ แล้วถูกต้องแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการยกตัวอย่างค่ะ ค่ะ มาต่อกันด้วยกิจกรรมที่ สองจุดสอง นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบแปด ควบคู่ไปด้วยนะคะลูกนะ คำสั่งนะคะ เขาก็จะให้นักเรียนฝึกหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมโดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ลูกหนึ่งเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ โค้ดเลือกหมวดนักเรียนและเลือกคอร์สที่สองนะคะอ่ะมาเข้ากัน ใคร ใช้โทรศัพท์ก็ได้นะคะ เหมือนเดิมลูกอ่ะเดี๋ยวครูก็จะเข้าด้วยเหมือนกันนะคะ โค้ดนะ dot o r อ่ะ ดูกันลูก นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเลือก เดี๋ยวครูเลือกภาษาไทยก่อน เขาจะมีให้เลือกภาษาไทยด้วยนะ เลือกภาษาไทย ไทย ไทย สักครู่นะคะลูกนะ เจอแล้ว อ่ะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะลูกนะ นี่เหมือนกัน ต่อมานะคะ โปรแกรมจะแสดงชื่อบทเรียนต่างๆออกมาให้เลือกบทเรียน บทที่สิบ เรื่องผึ้งการดีบักนะคะลูกนะ นี่นะคะ และคลิกไปที่วงกลมนี้เลยนะคะลูกนะ มาต่อจากหน้าเมื่อกี้กันนะคะอ่าถ้าเกิดใครใช้โทรศัพท์เข้านะคะ ลูกดูตามไหมนะลูกนะ มันจะมีขีดสามขีดอยู่มุมขวาบนนะคะ ลูกนะ ให้หนูติ๊กเข้าไปอ่าแล้วเลือกรายการหลักสูตรนะคะอ่า คลิกเข้าไปเลยลูก คลิกให้โดน อ่ะก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ หน้ารายการหลักสูตร เลื่อนลงไปด้านล่างเลยลูก เลื่อนลงมาเลยนะ ก็จะเจอกับคอร์สที่สองนะคะ เหมือนเดิม เหมือนกับคลิปที่แล้วนะคะ ลูกนะ อ่ะ ติ๊กเข้าไป อ่า เราก็จะเจอหน้านี้นะคะ อ่า เลือกหัวข้อที่สิบเลยลูก เรื่องผึ้งนะคะ การดีบัก และคลิกเลขหนึ่งเข้าไปเลยลูก อ่า เดี๋ยวครูกลับด้านก่อน นี่เขาก็จะให้หน้านี้มา เหมือนกับในหน้าจอนะคะ ที่กำลังขึ้นนะคะ ลูกนะ อ่ะ เรามาดูโจทย์ต่อกันเลยลูก โปรแกรมจะแสดงโจทย์โดยผึ้งต้องเดินทางไปเก็บน้ำหวานในตำแหน่งที่กำหนด แต่โปรแกรมที่เขียนไว้แล้วผิดพลาดนะคะ ดังภาพนี้นะคะ ลูกนะ โปรแกรมก็จะเขียน ไว้ตามนี้เลยนะคะ ลูกนะ นี่ อ่ะ มาดูโจทย์ข้อสี่ข้อห้านี้นะคะลูก จากโจทย์ผึ้งจะต้องเดินไปข้างหน้าสี่ครั้งแล้ว จึงเก็บน้ำหวานแต่บล็อกของโปรแกรมผิดพลาดและใช้บล็อกไปทั้งหมดห้าบล็อก แต่โจทย์ต้องการให้ใช้แค่สี่บล็อกเท่านั้นนะคะ ข้อห้า การแก้ไขโปรแกรมอาจเขียนโปรแกรมใหม่โดยให้ทำซ้ำ การเดินไปข้างหน้าสี่ครั้งแล้วจึงเก็บน้ำหวานก็จะใช้บล็อกคำสั่งสี่บล็อกนะคะ ดังภาพนี้นะคะลูกนะอ่ะ เดี๋ยวครูก็จะลื้อก่อน ลื้อของอันที่แล้วเมื่อตะกี้นี้นะคะลื้อ แล้วเราก็จะ มาเขียนโปรแกรม ตามนี้เลยนะคะลูกนะ ค่ะมาต่อกันด้วยข้อหกนะคะ ทดลองให้โปรแกรมทำคำสั่งเป็นขั้นตอนทีละคำสั่ง โดยคลิกเมาส์ที่เป็นขั้นตอนสังเกตมุมตรงหน้าจอด้านซ้ายไว้นะคะ ลูกจะพบว่าผึ้งสามารถเก็บน้ำหวานได้สำเร็จค่ะอ่ะนี่ครูก็คลิกตรงเป็นขั้นตอนนะคะ คลิกทีละคลิกนะลูกนะ คลิกครั้งที่หนึ่งผึ้งก็จะเดินมานะอ่ะคลิกครั้งที่สองผึ้งก็จะเดินมา คลิกไปจนกว่าผึ้งจะไปหาดอกไม้ได้สำเร็จนะคะ อ่ะ เป็นขั้นตอนอ่ะหน้าจอโปรแกรม เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่มันก็จะคลิกมันก็จะบอกว่าขอแสดงความยินดีคุณทำปริศนาที่หนึ่งได้สำเร็จอ่ะ เขาก็จะถามว่าเล่นซ้ำกลับไปทำเมื่อตะกี้นี้ไหมอ่ะหรือว่าจะไปต่อนะคะ อันนี้เราก็เขียนได้สำเร็จขั้นตอนที่หนึ่งนะคะลูก อ่ะและหนูจะทำไปต่อเลยก็ได้ค่ะนี่ต่อมานะคะโจทย์ เขาก็จะให้แก้ปัญหาอีกแล้วอ่าอันนี้นะคะใครที่อยากทำคล่องๆนะคะลูกนะ ไปฝึกทำได้นะคะนะ และข้อที่เจ็ดนะคะเขาก็จะบอกว่าทดลองแก้ไขโปรแกรมให้ถูกต้องและฝึกฝนไปจนจบบทเรียนนะคะบทเรียนนี้ก็น่าจะมีถึง บทเรียนที่สิบเอ็ดนะคะน่าไม่ใช่สิ หน้าที่สิบเอ็ดลูกแต่มันบทที่สิบนะคะอ่ะทำไปเรื่อยๆเลยก็ได้ค่ะลูก เพื่อความ คล่องนะคะแล้วฝึกฝนว่าหนูเข้าใจไหมนะคะลูกนะ เมื่อตะกี้นี้ที่คุณครูให้เปิดหน้าสามสิบแปดควบคู่ไปด้วยคุณครูลืมติ๊กลูก <laughs> อ่ะมาดูมามาดูกันนะคะแบบบันทึกการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะลูกข้อหนึ่งเขาก็จะถามว่านักเรียนพบหน้าโปรแกรมผึ้งการดีบักหรือไม่อ่ะครูพบนะคะก็ติ๊กคำว่าพบไปลูกนักเรียนตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้หรือไม่อ่ะครูได้หนูก็ติ๊กได้นะคะลูกหรือใครที่ยังไม่สะดวกทำที่หน้าจอเหมือนครูเมื่อตะกี้นี้หรือสะดวกทำในโทรศัพท์นะคะพอเรียนจบ นะคะ เราก็ค่อยไปฝึกทำหรือฝึกทำเวลาว่างก็ได้ค่ะลูก แล้วค่อยติ๊กนะคะอ่ะนักเรียนแก้ไขการเรียงบล็อกคำสั่งถูกต้องหรือไม่ครูติ๊กถูกนะคะ ตัวละครเดินทางไปเก็บน้ำหวานสำเร็จหรือไม่นะคะ ของครูสำเร็จลูกอ่ะ ข้อห้านักเรียนพบปัญหาในการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมหรือไม่อ่ะ ครูไม่พบนะคะอ่ะไม่พบก็ติ๊กไม่พบไปค่ะลูก แล้วก็มาเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะลูกนะเขาก็ <coughs> เนี่ยอ่ะมาดูกัน การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั้นบางครั้งอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นทำให้ผลการทำงานไม่เป็นไปตามเนี่ยที่เราคาดหวังหรือตามที่เราต้องการ ซึ่งผู้พัฒนาหรือผู้เขียนโปรแกรมควรที่จะตรวจสอบหาข้อผิดพลาดและแก้ไข ข้อผิดพลาดนั้นได้นะคะอ่ะต่อมาเขาก็จะถามว่าหากโปรแกรมมีข้อผิดพลาดการทำงานของโปรแกรมจะเป็นอย่างไร และนักเรียนจะแก้ไขอย่างไรนะคะอ่ะ คำตอบของครูนะคะ ครูก็จะบอกว่า ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อโปรแกรมมีข้อผิดพลาดจะทำให้การทำงานไม่เป็นไปตามที่เราเนี่ยต้องการอ่ะ ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ สามารถแก้ไขได้โดยการตรวจสอบการทำงาน ทีละคำสั่งเมื่อพบข้อผิดพลาดแล้วแก้ไขให้ถูกต้องอ่ะหรือหนูจะเขียนตามครูไปเลยก็ได้ค่ะลูกอ่ะครูจะอ่านให้ทวนให้ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อโปรแกรมมีข้อผิดพลาด จะทำให้การทำงานไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ สามารถแก้ไข ได้โดยการตรวจสอบการทำงานทีละขั้นตอนนะคะ หรือทีละคำสั่ง เมื่อพบข้อผิดพลาดแล้วแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ ค่ะเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเก้านะคะลูกนะ แล้วก็มาดูคำถามแรกนะคะ ปัญหาที่พบจากการเขียนคำสั่งข้างต้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีคำสั่งไม่ครบ เรียงบล็อกคำสั่งไม่ถูกต้องนะคะ เรียงบล็อกคำสั่งไม่เป็นขั้นตอนค่ะ ต่อมาการ debug โปรแกรมมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมทำให้โปรแกรมมีความสมบูรณ์มากขึ้นอ่ะต่อมาดูโจทย์ข้อสองนะคะ นักเรียนตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมต่อไปนี้โดยผึ้งต้องเดินทางไปเก็บน้ำหวาน ที่ดอกไม้และผลิตน้ำผึ้งที่ รังนะคะอ่ะเขาก็จะให้เขียนบล็อกเลือกคำสั่งของโปรแกรมที่ถูกต้องลงมานะคะลูกนะ อ่ะลอกตรงนี้ลงมา วาดลงตรงนี้เลยค่ะลูกอ่ะเรานี่นะคะลูกนะดูตามหนังสือนะคะผึ้งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอ่า เรามาดูคำสั่งกันเมื่อเรียกใช้งานขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะต่อมาทำซ้ำห้าครั้ง ตามโจทย์เลยนะคะลูกนะ เขาก็ อ่ะเขาก็จะทำซ้ำ ตามใน เนี่ย ในตรงเนี้ยทำซ้ำห้าครั้ง อ่า เราก็มาดูกันนะคะไปข้างหน้าให้ผึ้งเดินมาข้างหน้าอ่าเดินมาแล้วนะคะเก็บน้ำหวานอ่ะคราวนี้เก็บน้ำหวานได้แล้วลูกในคำสั่งเขาให้หันขวา อ่ะหันขวาเดี๋ยวครูจะลองหันขวาอ่าหันมาทางนี้นะคะลูกนะ ก็คือหันมาทางนี้หันทางนี้ อ่า ไปข้างหน้าก็เดินมา เดินมาละ ผลิตน้ำผึ้งเจอน้ำผึ้งไหม ไม่เจอนะคะไม่เจอน้ำผึ้งนะแล้วก็จะมีคำสั่งให้หันซ้ายอีกหันซ้ายก็หันไปทางนี้ไม่เจออะไรเลยลูกอ่ะเราก็จะมา เขียนบล็อกคำสั่งที่ถูกต้องกันนะคะอ่ะก็มาเลยลูก เขียนเมื่อเรียกใช้งานไปอันแรกอ่ะเขียนไปแล้วทำซ้ำห้าครั้งนะคะ เหมือนลอกข้างบนนี้ลงมาเลยนะคะลูกอ่ะเดินไปข้างหน้าข้างหน้าเดินมาแล้ว เก็บน้ำหวานเก็บได้ละ พอเก็บเสร็จแล้วเราเตรียมตัวที่จะต้องหันซ้ายหนูก็เขียนว่าหันซ้ายลูก อันนี้คือคำสั่ง การเขียนโปรแกรมที่ถูกต้องนะคะอ่ะหันซ้ายเสร็จอ่ะ ลอกตรงไปข้างหน้าลงมาอีก ผลิตน้ำผึ้งอ่ะทีนี้ผลิตได้แล้ว ผลิตน้ำผึ้งได้แล้วนะ และเราก็ต้องหันขวา เตรียมที่จะ เดินทางไปเก็บน้ำหวานต่อไปใช่ไหมอ่า และนี่ก็คือ การเขียน บล็อกคำสั่งของโปรแกรมที่ถูกต้องนะคะลูกนะ แล้วเขาก็จะทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมลูกเป็นทีละขั้นขั้นขั้นอย่างเงี้ย ทำไปจนครบห้าครั้งนะคะ ค่ะมาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนที่เราเพิ่งเรียนกันไปนะคะแล้วอย่าลืมเข้าไป เขียนทดสอบการเขียนโปรแกรมนะคะตามโค้ดตามเว็บโค้ดนะคะที่คุณครูได้บอกไปเมื่อ ต้นต้นคลิปนะคะลูกนะ อ่าแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม ไลน์ นะคะวิชาวิทยาการคำนวณด้วยนะคะลูกในกลุ่มก็จะมีบอกลิงก์ของ อีบุ๊ก ที่เราจะใช้เรียนกันนะคะแล้วก็พวกข้อสอบลิงก์ข้อสอบนะคะ การบ้านอย่างนี้นะคะลูกแล้วเวลาทำข้อสอบเสร็จแล้วส่งคะแนนลงในกลุ่มได้เลยค่ะลูกแล้วคุณครูก็จะเช็คให้รายคนเลยนะคะ หลังจากเรียนเสร็จแล้วนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปทำแบบทดสอบนะคะลูกสัปดาห์ที่เก้าของป สามนะคะครั้งที่สี่อย่าลืมเข้าไปทำกันด้วยนะคะลูกนะ แล้วในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่อง ทันทันทันโปรแกรม Scratch กันนะคะ นี่นะคะจำเจ้าตัวนี้ไว้ให้ดีนะคะลูกนะ อ่า ส่วนวันนี้พอไว้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย